บรรยากาศนะครับรถไฟมาสวยๆนะครับรถไฟมานี่ เห็นไหมมีประชาชนมากมายนะครับ ภาพประสิทธิชัดนะพี่น้องเพราะว่า อ่า มันค่ำแล้วนะครับหาโมงกว่าแล้วนะครับนะเอาเอาบรรยากาศนะครับเนาะเอาบรรยากาศรถไฟจริงๆแล้วก็ประชาชนจริงๆนะครับเนาะพี่น้อง ครับ นี่แหละครับ รถไฟ ข้ามสะพานแม่น้ำแควนะครับเนาะที่กาญจนบุรีนะครับเนาะ นี่ครับ เห็นไหมความสวยงามนะครับนะ บรรยากาศตรงนี้เลย โอ้เสียดายไม่ได้ไม่ได้ถ่ายตรงโน้นนะครับ เสียดายนะครับไม่ได้ถ่ายตรงโน้นนะครับ
ไม่ได้
สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับมื้อนี้ ได้มีโอกาสได้มาเมืองกาญจนบุรีนะครับเมืองกาญจนบุรีคันผู้ใดมาเมืองกาญจนบุรีบ่ได้ไปชมสะพาน สะพานเหล็กที่ข้ามแม่น้ำนะครับที่ข้ามแม่น้ำอ่า แม่น้ำนั่นคือแม่น้ำยังฮะ แม่น้ำแควติแม่น้ำแควนะครับแม่น้ำแควเนาะ ครับ มื้อนี้ Winya ต้องมานะครับมาฮอดเมืองกาญแล้วก็ต้องไปพิสูจน์กันนะครับเป็นยังไงแน่นะครับสิพาพี่น้องไปเบิ่งถ้า เอฟ ซี เพิ่นบ่เคยมานะครับเนาะเดี๋ยวไปติดตามเบิ่ง แม่น้ำแควบู๊ตลาดเขาจะกว้างขวางมากนะครับเนาะดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศเลย มีประชาชน มากมายนะครับนะ ครับผมไปดูกัน บรรยากาศนะครับนี่คือ ก่อนจะข้ามไปสะพานนะครับนะ ลักษณะแบบนี้เลย ชมบรรยากาศที่ตลาดเพิ่นนะครับนะ เนี่ย บรรยากาศมีของขาย นะครับต่างๆนะครับตลาดเขาเจ้าคึกคักนะครับนะ เดี๋ยวยางไปเบิ้ง สะพานแม่น้ำเอ้ยแต่เจอรถไฟมากขึ้นสิดีนะพี่น้องเนาะ ครับ พี่ย่าก็รู้สึกว่า มาดูอยู่ตะกี้เนาะสมัยเฮ็ดงานนะครับสมัยเฮ็ดงานนะครับเนาะ บรรยากาศไป เวลาประมาณห้าโมงกว่านะครับตอนนี้นะครับเบิ่งบรรยากาศเมือง การนี่อย่าลืมนะเมืองบ่อพลอยเมืองเพชรเมืองพลอยนะครับเนาะ มีประชาชนมาอย่างแล้วก็ช่วงนี้ อ่าปีปีใหม่นะครับใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วประชาชนอาจจะมาเที่ยวกันนะครับเนาะ มันจะเกิดได้รับวัคซีน ครบ อืม ไปเบิ่งบรรยากาศนะครับนะ โอ้บรรยากาศบรรยากาศ นะครับนะไป ไปชมกันดูสินะครับนะ นี่เลย ถ้ามาตรงนี้ก็ต้องมา ชมบรรยากาศ นะครับ ก็มีประชาชน มาเที่ยวมากนะครับก็คึกคักนะครับ วันนี้วันที่สามสิบตอนเย็นนะครับผมมาฮอดเมืองกาญนะครับเนาะ บรรยากาศ เขาเอิ้นสะพานยังไง สะพานที่ว่า ที่เครื่องถล่มนะครับบรรยากาศอ่ะชมเลยชมครับ แล้วรถไฟนะครับ รถไฟเขาเรียกว่ารถไฟสายมรณะเนาะ มาจากกุละ กรุงเทพเนาะมาจาก กรุงเทพเนาะก็แล่นออกมาเนี่ยนะ นี่ คือสะพานนะครับสะพาน บรรยากาศ บรรยากาศมากโอ้ประชาชนเยอะมากนะครับเนาะประชาชนเยอะมากเลยนะครับนะ สุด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  ดูประชาชนมาเที่ยวกันเยอะ นี่นะครับบรรยากาศประชาชนนะครับนะ พี่น้องมาเที่ยวชมนะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งสะพานครับเป็นยังไงนะ ผมเชื่อได้ว่าหลายๆท่านก็บ่เคยมานะครับ ประชาชนหลายๆท่านก็อาจจะไม่เคยมา แต่ เอฟ ซี หลายท่านอาจจะเคยมานะครับมาประจำตรงนี้นะครับเนาะ Winya เคยขี่รถไฟนะครับข้ามตรงนี้ไป ไปถึง อ่า สะพานอ่าทางรถไฟมรณะที่ว่าไปถึงไซโยกหน่อยนะครับตรงนี้นะ Winya กะเคยนั่งรถไฟตรงนี้ไปนะครับเนาะโอ้ประชาชนหลายนะครับเนาะ แสงอาทิตย์สะท้อนจักหน่อยนะครับเนาะ แสงสะท้อนจักหน่อย บรรยากาศโอ้คนหลายครับมาเที่ยวหลายเนาะ เพราะว่า มื้อนึงก็วันที่สามสิบเอ็ดละนะครับนะ อาร์ซี อาร์ซี นะครับนะอาจสิ ประชาชนหยุดจากการทำงานนะครับหยุดจากการทำงานแล้วนะครับเนาะ บรรยากาศ นะครับเห็นไหม บรรยากาศมากนะครับเนาะ ก็สุดยอดเลยอ่ะไปเดินไปเรื่อยๆนะครับไปชมกัน ก็มี นักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยว ชมนะครับบรรยากาศแบบนี้อาจจะมา กางเต็นท์นอนบริเวณเมืองกาญหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ อาจจะไปกลับนะครับเนาะครับ เวลารถไฟมานะพี่น้อง โอ้อยากได้ภาพตีตรงรถไฟมานะครับ ประชาชนที่ลบลบรถไฟตรงบริเวณนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ มีร้านอาหารอยู่ใต้ล่างนะครับเนาะ บรรยากาศมากบรรยากาศมากเห็นปะ ฮะ จัดไป ก็คือไอ้ตรงนี้ตรงตรงที่คนขึ้นชมงานเนาะ
เออนี่เรื่อง
อืม นะครับ เดี๋ยวWinyaจะไปตัดต่อนะนะครับตัวติดต่อ นี่ นี่แม่น้ำแควเอ๊ะไม่เด็ดแม่น้ำแคว แควน้อยหรือแควใหญ่แควน้อยเนาะ ไม่เด็ด แควน้อยเนาะ
แล้ว
<laughs> ก็บรรยากาศก็มีลานนาอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็เป็นแม่น้ำ แม่น้ำไหลยุ่ยๆไหมครับเนาะ อาจจะสะท้อนแสงจังน้อยพี่น้องเนาะประชาชนมาหลาย ก็สิสะท้อนแสงจังน้อยนะครับเนาะ โอ้นะต้อง save เจ้าของนะครับเนาะ ต้อง save ตัวเองนิดนึง มันประชาชนเยอะมากเลย
ไปต่างหากไม่เกี่ยว
เห็นไหม บรรยากาศมาก นะประชาชนเดิน เดินมากเลย เดินมากนะครับนะ ไป เรื่อยๆเดิน ต้องเดินข้าม นะครับ บรรยากาศนะก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากเพราะว่ามันจะใกล้ถึงปีใหม่แล้วนะครับเนาะ ถึงปีใหม่แล้วก็ไม่กี่วันก็ถึงปีใหม่แล้วนะครับเนาะ
อ๋อมันทางทางนู้นจะเป็นพวกไปพวกทางน้ำตกไปยกน้อง
ก็ถ่ายแบบเอาบรรยากาศนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแบบธรรมชาตินะ ไม่ต้องแต่งภาพอะไรมากนะครับนะ ไปเรื่อยๆนะครับนี่บรรยากาศ มันเป็นสะพานรถไฟแบบเหล็กนะครับ เป็นเป็นเหล็กนะพี่น้องเป็นเหล็กนะ เป็นโครงเหล็กนะครับเนาะ
มันยังไปน่ะ
โอ้ จะตกจะตกนะครับ บรรยากาศนี่ครับแม่น้ำแม่น้ำแควครับแม่น้ำแควตัวเมืองกาญจะอยู่ฝั่งโน้นนะตัวเมืองกาญจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับเนาะเมืองกาญจะอยู่ด้านโน้นนะครับ ถ้าไปลองตามพี่น้องมาลองแพร่กันลองไปเซนโนนแฟใหญ่นะครับอันนี้แฟน้อยนะครับนะบรรยากาศ ก็จะสั่งบรรยากาศมากนะครับมีนักท่องเที่ยว มาเยอะๆเลยครับ สังเกตให้อยู่ในภาพตัวนี้ก็ นี่ ในด้านนี้นะครับ จะเป็นแพแพหน่อย อ่าน้ำตกจากอ่าสยกหน่อยไหลลงมานะครับเนาะ แต่ข้อมูลบ่ผิดนะครับเนาะ ตัวเมืองกาญ นะครับไป ก็มี นักท่องเที่ยว เซลฟี่นะครับมาเซลฟี่มาถ่ายรูปแล้วก็ไปเป็นที่ระลึกอาจจะ ไม่เคยมาเข้ามาแล้วก็มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครั้งหนึ่ง นะครับ ไป ครับ บรรยากาศนะ บรรยากาศบรรยากาศมากๆนะเดี๋ยว Winya สิพยาง ทะลุ เลยสะพานข้ามแม่น้ำไปเลยนะครับนะลองเบิ่งพี่น้องเนาะ ครับ บรรยากาศนะครับนะ นี่ ตรงนั้นก็เป็นเรือนักท่องเที่ยวนะครับก็สิขึ้นมานะครับ ผม คิดไว้นะว่า เอฟ ซี หลายท่านก็คงจะมาเที่ยวเคยมาเที่ยวบริเวณนี้นะ แล้ว เอฟ ซี หลายๆท่าน ก็บ่เคยมานะครับอาจจะไม่เคยมาเที่ยวที่นี่เลยนะครับนะ บรรยากาศฝั่งตรงข้ามก็เป็นแม่กวนอิมสวยๆงามๆหนึ่งองค์นะ อ่ะเดี๋ยว ถ่ายไปสุดสะพานแล้วก็ถ่ายกลับมาอีกทีนึงนะครับเนาะ เพื่อชมความงามของสะพานแม่น้ำแคว โดยที่เรา อาจจะไม่เคย เอฟ ซี อาจจะไม่เคยมานะครับเนาะ แต่ เอฟ ซี อาจจะไม่เคยมาเลย เอฟ ซี หลายๆท่านอาจจะเคยมานะครับนะ ก็ติดตามดูนะครับผู้เคยมาก็บ่เป็นหยัง เมืองกาญจนบุรีนะครับ เขาเรียกสะพานอะไร มันมีประวัติศาสตร์นะประวัติศาสตร์ยืนยาวนะครับประวัติศาสตร์ยืนยาวเลยตรงนี้ นะครับ ประวัติศาสตร์ยืนยาวเลย โอ้เสียวนะครับเดินเดินไปนี่เสียวเหมือนกันนะครับเดี๋ยว Winya สิเดิน ไปได้ป่ะครับ ก็ <laughs> โอเคเขาจะเฮ็ดพื้นดีนะครับพื้นป้องกันบ่ให้ประชาชนที่เดินอยู่นี่ ตกได้นะครับ บรรยากาศเห็นไหมครับนะมีมีตรงยื่นออกไปสำหรับให้ประชาชนออกมา ยืนชมบรรยากาศตรงนี้ได้เห็นไหมครับนะ มุมนี้เห็นไหม สวยงามนะครับกาญจนบุรีนะครับสะพานเขาเรียก สะพานมรณะหรือเปล่านะครับนะไป นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายนะครับนะ ไป ครับอ่ะWinya สิบตัดคลิปเนาะWinya สิบตัดคลิป ครับ ครับอ่ะ ก็ ในกลุ่มเดียวกันก็ <laughs> บรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก่อนอันนี้ก็มีเรือนักท่องเที่ยวอาจจะเหมาลำนะครับเป็นเรือเป็นเรือเหมาลำนะพี่น้องนะเป็นเรือเหมาลำมา มาเที่ยวช่วงใกล้สีงานปีใหม่นะครับวันที่สามสิบแล้วบโดนมื่นก็สามสิบเอ็ด มื่นก็ไปที่หนึ่งก็เป็นปีใหม่แล้วนะครับนะ ก็อาจจะมีเรือสำหรับ รองรับนักท่องเที่ยวนะครับนะครับมีบรรยากาศก็จัดงานรองรับ ช่วงปีใหม่นะครับนะบรรยากาศ น่าเที่ยวมากนะครับก็ ที่ถ่ายวันนี้ก็หมายถึง สำหรับ เอฟ ซี ที่ไม่เคยมาเที่ยวนะครับนะ มาเที่ยวไม่เคยมานะ อาจจะไม่เคยมานะ เอฟ ซี หลายท่านก็เคยมาบ่อยแล้วอะไรสินะ เอฟ ซี หลายท่านไม่เคยแต่บางท่านก็ไม่เคยมาเลยนะพี่ยากสิอ่ะ โอ้เว้า เว้าไทย หุ่นเล่าเนี่ยนะครับเนาะ <laughs> มาในเขตเมืองกาญไทยก็มีเล่าวมีนักปนกันไปเดี๋ยวความนะครับนะเอ้าบรรยากาศน่าดูไหมนะครับน่าชมไหม บรรยากาศนะครับ ก็จะมีคนต่างชาตินะครับนะ สิมีคนต่างชาตินะครับนะ เนี่ยย่างขามมาแล้วนะครับ ขามมา สะพานแล้วนะครับสามารถอ่ะ สุดฟังนี้แล้วนะครับ โอเค Winya สีท้ายให้เบิ้งนะว่า Winya ขามมาถึงสะพานฝั่งนี้แหละท้ายแล้วนะครับเนาะ ครับอ่ะ เมืองกาญจนบุรีนะเขาเรียกสะพาน ข้ามแม่น้ำนะครับแม่น้ำ กาญนะครับเนาะ จะ น่าจะจัดปีใหม่รองรับ ช่วง ปีใหม่ที่ถึงนี้นะครับเนาะเขาจะไปจัดแบบนี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอ้าวเดี๋ยวกลับคืน นะสุดแล้วครับสุดแล้วสะพานสุดแล้วนะครับเนาะ อ่ะโอเคกลับคืนครับถ่ายกลับคืนไปฝั่งโน้น อ่ะตรงกลางเลยทีนี้ เดินตรงกลางเลยครับ เสียดาย ให้พี่น้องชม อ่าบรรยากาศทึ่งมาแล้วก็ทึ่งกลับนะครับ นะครับอ่ะเบิ่งบรรยากาศนะ เห็นป่ะผู้เซลฟี่ก็เซล อ่าครับผม ก็คือเฮาสิบ่ถ่ายนักท่องเที่ยวเลยก็บ่ได้เพราะว่า อ่า เขาเจ้ามาเที่ยวก็ต้องถ่ายรูปนะครับต้องแอค ก็ต้องอ่า ต้องเซลฟี่ action นะครับเนาะก็มี action หรือมี เซลฟี่ต่างๆนะครับเนาะไป ตามไปดูครับบรรยากาศนะครับ ก็มีทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ เข้ามาดูแลนะครับ เขาเจ้าหน้าที่ก็มาควบคุมกันดูแล นะครับนักท่องเที่ยวนะครับมีปัญหาอย่างก็อาจจะช่วยเหลือกันได้หรืออาจจะแจ้งข่าวให้นะทราบนะครับนะบรรยากาศ ตอนนี้มาแรงนะครับเนาะที่เมืองกาญจนบุรีสะพานกาญจนบุรีนะครับเนาะ ไป ขอติดตามบางพี่เนาะ บรรยากาศนะครับนะ กับมีประชาชน ภาพนะครับนะ ครับเบิ้งเบิ้งนักท่องเที่ยวนำนะครับเบิ้งนักท่องเที่ยวไปนำแล้วก็ อ่า ชมคลิปไปนำนะครับเนาะ ก็ คือ Winya จะภาพแบบเป็นธรรมชาตินะครับเนาะ ธรรมชาติ เนี่ย ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวชม นะนี่ นี่นักท่องเที่ยว นั่งเหมาลำ มามาเที่ยวชม นะ นะ ตัวเมืองกาญอยู่ฝั่งบนนะครับเมืองกาญตัวเมืองกาญนะครับอยู่ทางน้ำลงไปนะครับเนาะ พี่น้องกับเบิ้งบรรยากาศทั้งไปทั้งกลับเนาะ Winya กะ คือได้มีโอกาสได้มาถึงว่า Winya บ่คิดว่าสิได้มานะครับก็คือ เพื่อนบ้านด้วยกันนี่แหละคนสนิทกันนี่แหละมาลูกสาวเพิ่นอยู่เมืองกาญนะครับเนาะอยู่ตัวจังหวัดกาญนี่แหละ ลูกสาวพฤศจิกามาเพิ่นเลยเอาเอารถมารับเนาะแต่ Winya กันได้มีโอกาสได้มามาแล้วก็สิ อ่า มานำเขาเจ้าขอให้มาเป็นหมู่นะครับเนาะ Winya ก็ได้มาบรรยากาศจังซี่ยามแลงนะครับเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ๆเมื่อเลิกเห็นไหมที่ด้านโน้นนะครับเนาะ เรียนเราต้องเที่ยวอยู่ตรงนี้นะครับ มามาชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศชมบรรยากาศ เป็นสะพานเหล็กครับสะพานเหล็ก สะพานเหล็กนะครับ เป็นสะพานเหล็กทั้งดุนเลยทั้งดุน เป็นสะพานเหล็กทั้งดุนนะครับเนาะ ชมบรรยากาศนะครับเนาะ เอตรงนี้บอกเข้าใจว่า งานเขาเจ้า บ่แน่ใจว่างาน งานแม่น้ำแควเอิ้นว่าเขาเรียกว่าเขาเอิ้นว่าน้ำงานแม่น้ำแควนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าแล้วไปไปหรือ อ่าบ่ทันแล้ว Winya ก็บ่บ่มีข้อมูลนะครับเดี๋ยว กะมาฮอดค่ำๆนะครับหาโมงกว่าแล้วก็เลยฉวยโอกาสมาถ่ายคลิป ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะเนี่ยสะพานเหล็กดุนๆนี่ครับนะ สะพานเหล็กครับเนี่ย นะครับเนี่ยบรรยากาศนะครับเนาะ ก็คือ อ่าได้มาเที่ยวเมืองกาญจนบุรี เขาบอกว่าถ้ามาเมืองกาญถ้าบ่มาเที่ยวตรงนี้ ไม่ถึงสะพานไม่ถึงเมืองกาญเขาว่านะ นะครับมันก็จะบอกเนาะถ้ามาเมืองกาญถ้าบ่มาเที่ยวตรงนี้ก็ เหมือนไม่ไม่ถึงเมืองกาญเสียว่านะครับนะเบิ่งชมบรรยากาศก็มีคนมาเซลฟี่มี สาวมาแต่ง เซลฟี่นะครับก็คือคนต่างชาติก็มีต่างชาติก็มีนะครับต่างชาติก็มีนะ นำนะครับเนาะ ครับบรรยากาศตรงนี้ ก็ผมคิดว่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ก็คงจะมาบ่อยๆแต่ เอฟ ซี หลายๆท่านก็คงจะไม่เคยมาเลยนะครับ มีต่างชาติชาวต่างชาติมาด้วยนะครับ ดูบรรยากาศไปเห็นไหม คนก็มาถ่ายรูปเอาลูกมาถ่ายเพราะว่าหนึ่ง อาจจะครั้งหนึ่งนะครับ ในชีวิตอาจจะมานะครั้งหนึ่งได้มา ก็มาเก็บภาพ นะครับ นะครับมาเก็บภาพ พระสงฆ์องค์พระเจ้าก็มาพระสงฆ์องค์พระเจ้าท่านอาจจะ มานะครับท่านอาจจะมา เที่ยวนะครับ
ทำเหมือนเมื่อกี้หันไปทางนู้นก่อนเออแล้วก็หันแค่สี่ห้าองศา
นะครับ พระสงฆ์องค์พระเจ้าท่านก็ได้มาเที่ยว หรืออาจจะมีโอกาสได้แวะมา ช่วงท่านก็อาจจะมานะครับนะ ครับ ก็มีร้านอาหารอยู่ใต้แพด้วยนะครับ ร้านริเวอร์แคร์นะ ก็มีนะครับ เห็นไหมก็มีร้านอาหารบริการ ด้านบน ซ้ายแม่น้ำแควนะครับ บรรยากาศยามบ่ายๆนะครับเนาะ ยามบ่ายๆ ก็ชมบรรยากาศไปนะครับก็คือ ครั้งหนึ่ง ได้มาเที่ยวเราก็ต้องเก็บภาพเหล่านี้นะครับนะ ให้ซีทราบ เห็นไหม ก็ Winya ก็ได้มาแล้วตรงนี้ผมหวังว่า พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านอาจจะไม่เคยมานะครับอาจจะไม่เคยมาถึงนี้เลยนะครับ นะครับ อ่ะWinya ได้มากอะเก็บภาพ เรานี่เป็นฝ่าย เอฟ ซี นะครับเนาะนะครับฝ่าย เอฟ ซี ก็บรรยากาศนะครับนะ อ่าค่ำๆหาโมงกว่านะครับนะอ่ะWinya ก็มีอย่างไรกะ อยากไม่เก็บภาพ จังสี่แบบนี้ให้พี่น้องเบิ่งว่า ตรงนี้ก็คือแหล่งท่องเที่ยวก็หมายถึงว่าถ้าผู้ใดมาเมืองกาญนะครับถ้าบ่ได้มาตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าบ่ถึงเมืองกาญนะครับจะ ทุกคนต้องมาตรงนี้ก็ต้องมาเที่ยวตรงนี้นะครับ มาที่นี่ก็ต้องมาเที่ยวนะครับนะเมืองกาญเมืองกาญนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ มีภูเขาสวยงามตกงามๆแบบนี้ เมืองประวัติศาสตร์หรือว่าอะไรนะครับเนาะพี่น้องมีโอกาสก็ลองมาเบิ่งนะครับมามามาเที่ยวชมดูนะครับเมืองกาญนะครับ Winya ก็ได้มา ก็มาเก็บภาพตรงนี้มาเล่าเรื่องตรงนี้ให้พี่น้องฟังนำนะครับนะ เล่าเรื่องเห็นภาพนะเล่าเรื่อง ต่างๆถ้าเกิด Winya ไปเจาะภาพลึกๆนะครับ ไปเจาะภาพ ลึกๆนะครับนะหรือภาพประวัติศาสตร์ต่างๆลึกๆเข้าไปมันอาจจะเป็นไปไม่ได้จะไป มากมายขนาดนั้นนะครับนะเดี๋ยว Winya สิย่างไปเบิ่งริมถนนริม ก่อนสิขึ้นสะพานปูนนะครับเนาะ ประชาชนมากมายเลย ครับมา คนเสื้อผี นะครับอ่ะพี่น้องบ่ว่ากัน นะครับเนาะ บ่ว่ากันพี่น้อง เห็นบ่เมื่อเอกลักษณ์หยัง เมืองกาญมีเอกลักษณ์หยังก็คือลูกปืนใหญ่ ลูกปืนเขาจะว่าลูกปืนใหญ่ที่มาถล่มสะพานนะครับนะเนี่ย นะครับสะพานถล่มสะพาน มันเป็นประวัติศาสตร์นะครับเรื่องเล่ามานะครับนะครับนี่บรรยากาศตรงนี้นะ นะครับ บรรยากาศนะครับนะ เห็นไหมนะครับ ยามเย็นนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับนะ ที่ สะพานข้ามแม่น้ำแควกาญจนบุรีนะครับเนาะพี่น้อง อ่ะ กะ Winya ไม่ยังไรกะอยากให้เห็นภาพเหล่านี้นำ Winya มากกับมาเป็นเก็บภาพเรื่องเล่าก็คือ ไปเที่ยวที่ไหนตรงไหนที่มันสวยมางาม ไปเก็บมาฝาก เอฟ ซี นะครับเก็บมาฝาก เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี เห็นนำเว้า หันไปเล่าซื่อๆว่าโอ้ยไปแม่น้ำเมืองกาญไปสะพานผ่านแม่น้ำแควมาแล้ว เว้าก็คือเป็นคือความเว้านะครับแค่เป็นคำเว้า แต่ว่า ภาพบ่เห็นนะครับมื้อนี้ Winya กันเลยมา เราเล่าเห็นภาพโอ้มืดนะตอนแสงนะครับมันมืดเนาะเอาไป พี่น้อง ครับบ่มีอย่างไรพี่น้องกับ Winya กัน มีอย่างไรขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ คอยติดตามมือ Winya สิพาพี่น้องไปเที่ยวใส่ในเขตเมืองเมืองกาญนะครับ หรืออย่างไรก็ให้คลิปกำลังใจ Winya ต่อไปนะครับ คือว่าคนส่วนมาก Winya ต้องปิดแมสนะครับเนาะปิดแมส ครับสวัสดีครับ